พระพุทธชินราชเสาหลักเมืองตลอดจนทั้งปวงเทพเทวาทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า แม้ว่าจะให้ทาน200 ครั้ง ไม่เท่ากับการรักษาศีล1 ครั้ง แม้ว่าจะรักษาศีล200 ครั้งไม่เท่ากับการเจริญวิปัสสนา1 ครั้งลำดับต่อไปนี้ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้นั่งเจริญวิปัสสนาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ตลอดจนทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายยังชีวิตเขาให้ล่วงไปโดยเจตนาก็ดีมิได้เจตนาก็ดี สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะได้มาปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดเคราะห์ปัดเสนียดจังไรสัพพภัยแพร่พาน มีชีวิตอยู่ด้วยความสุขสำราญเงินทองไหลมามีความสุขกายมีความสุขใจ สุภามนพบุตรโตยพามทูลถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมมนุษย์เกิดมาจึงไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้า